Welcome to KOT Green Channel <laughs> วันนี้นะ KOT Green จะมาทำอาหารที่ทุกคนในสตูกินกันอีกแล้ว และอาหารในวันนี้นั่นก็คือ
จะทำอะไร
อะไร
หยุดก่อน
มาทำไม
พี่ก๊อตจะทำอาหารง่ายเกินไปแล้ว
มันจะง่ายเกินไปแล้ว
อ่ะรู้แล้วเหรอว่าฉันทำอะไร
อย่าง
อ่ะ
แต่หนูบอกก่อนว่าคลิปนี้พี่อูส่งมาให้หนูฝึกพูดกับไอ้แป๊ะสองคน
อ๋อเหรอ
วันนี้มาเป็นภาระด้วย
อ๋อโอเคเดี๋ยววันนี้ฉันทำอาหารทุกคนกินกันจะกินอะไร
ทำอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้เลยอะไรวะน่ะในมือ
เตรียมมาให้แล้ว
โอ้โหไหทองคำ
มันจะง่ายเกินไปไงถ้าเราเลือกวัตถุดิบว่าจะกินอะไรวันนี้แป๊ะมีวัตถุดิบพิเศษมาให้แต่ละอย่างบอกเลยว่า
จะ
top ทั้งนั้น
โหแล้วที่กูคิดไว้ในหัวนี้กูจะทำผัดกะเพราหมูกรอบให้ทุกคนกินอ่ะ
ไม่ได้มันจะง่ายเกินไปแล้ว
ไม่เอาหมูกรอบเคยกินแล้ว
โอเคโอเคมาทั้งสองคนสุ่มมาให้เลยท้าใครไม่ท้ามาท้าก๊อตกรีน
หอมหอม
ไม่เอางูเห่าได้ไหม
ใช่
ไปแกะให้หน่อยสิอุ้ยลุ้นด่า
ผมว่าฉลามหรือเปล่า
มันทำท่าอย่างนี้คืออะไรวะ
บอกไว้ก่อนถ้าได้เนื้ออะไรต้องทำแล้วต้องกินด้วยนะ
แกะ
ก็คือฉันจะทำให้ทุกคนกินไงพวกแกก็ต้องกินถูกไหม
พี่ก๊อตแกะ พี่ก๊อตแกะ
อะไรอะ เนื้ออะไรวะ
บอกว่าแกะ
อ๋อเนื้อแกะเนื้อแกะหาจากไหนอะ
ได้บอกว่าพี่ก๊อตทำได้ทุกอย่างอ่ะบอกว่าทำได้ทุกอย่างแล้วหนูจะได้กินนะแกะไหมเนี่ย
ไม่สุ่มมาต่อไปเลยมันมีแค่เนื้อแกะจะทำยังไงอะ
ต่อไปเอาอะไร
เป็นพวกเครื่องปรุงมีป้ามีเตรียมมาป้า
นี่อยู่แล้ว
โอเคไปเตรียมมาเลย
ได้รอแป๊บนึงนะ
ได้เลย
ไปเร็ว
นานเหลือเกินฝุ่นก็เต็มหัวใจ เฮ้ยมาแล้ว <laughs> อันนี้อะไร
อันนี้เครื่องปรุง
อันนี้
เครื่องปรุง
ใช่
มาให้กี่อันน่ะ
ให้กี่อันนี้พี่แป๊ะ
สาม
หนูให้สี่เลยดีกว่า
ให้สี่
อ๋อให้สี่อุ้ยดีนะ
ให้สี่เนื้อแกะมันยากไง
ได้โอเค
เมื่อกี้แป๊กคีบแล้วทีเนี้ยจะเปลี่ยนให้ magalong คีบบ้าง
<laughs> คีบดีๆนะทุกคนถ้าเกิดมันคีบไม่ดีด่ามันเลยนะ <laughs> สี่อันคีบมาวางไว้เลย
เอาอีกแล้ว
ทุกคนถ้ากินไม่ได้เราจะเอาไปให้พี่อู๋กินถ้ากินไม่ได้เราจะเอาไปให้พี่อู๋กิน
อุ๊ย <laughs> ดูอะไรออก
ไม่เพราะว่าพี่อู๋ส่งเรามาต้องทำแบบแกล้งพี่อู๋ให้หนูนะ
ไม่
โอเคโอเคได้เลยได้เลย
เข้าใจไหม
ไม่กล้าไล่แป๊ะออกอยู่แล้วแป๊ะเป็นน้อง
เขาน่าจะกล้าไล่หนูออกไง
คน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 อ่ะอันแรกอันแรกครับอันแรก
หนึ่ งอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ถั่วขาวอะไรวะ
มา
จริงเหรอ
ไอ้สอง
เลือกสองอันเลยได้ไหม
ได้
มองไม่เห็นแล้วอ่ะ
นั่นแหละ ไปเลยเอาไปเลยปึ๊บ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 
อันนี้แหละ
อ่ะครบสี่อัน
เฮ้ยสี่แล้วเหรอขอดูเอง
ใช่
น้ำตาล
ได้อยู่
ได้อยู่
โอ้
อันที่สองแต่ โอ้
ปลา
น้ำปลา
เฮ้ยมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
นั่นน่ะดิแค่สองอย่างนี้ก็ทำอาหารได้แล้วโอ้โหครบเครื่องเลยซอสหอย
เอาอันนี้เปล่าอันนี้กะปิ
ไม่เอา
ไม่เอาเนื้อแกะผัดกะปิอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เอา
ข้างนอก
เฮ้ยซีอิ๊ว้
โอ โคตรดีอ่ะ
ต่อไปมีอะไรอีกไหม
ผักไหมเอาผักไหม
ผักไหม
โอเคได้
ผักได้
คุณแม่แล้ว
จัดมาเลย
เดี๋ยวหนูมาแป๊บนึง
วิ่ง
โอ้โห
มาแล้
ไปกันโคตรนานเลยไหนมีอะไรให้สี่อย่างเหมือนเดิมปะ
ว
สามดีไหม
สี่ไปเถอะขอสี่เถอะ
แต่ว่าเนื้อแกะมันค่อนข้างทำยากนะ
มัน ใช่มันจะได้ครบเครื่องไง
เออว่ะแต่เอาไงก็สี่ก็ได้
แต่ว่าเราไม่ได้กินนะ
พี่อู๋กินไง
พี่อู๋กินไง
เออสี่นั่นแหละ
สี่ดีกว่าเผื่อเขากินไม่ได้แล้วหนูโดนไล่ออกของจริงเผื่อเขาไม่เห็นคลิปนี้ไง
เนี่ย อุดมการณ์แน่วแน่รักหัวหน้ามากเลยไม่คิดจะแกล้งเลย
มาสี่อย่าง คีบไปเลย
อันนี้อันที่หนึ่ง
มาพี่จะคน
แต่
อันที่สอ
โย
ง อันนี้กินพริกแน่นอน
อะไรอ่ะ กระเทียม พริกโอ้โห
พริก เอ้ยทำไมมัน
อะไรวะตะโคอ๋อตะไคร้ตะโค
ตะไคร้
อ่านกับหัว
ขึ้นภาพตะโคให้ดูหน่อย
ตะโค เอามาเร็วอีกอย่างหนึ่งวะ
โหระพาอ่ะต่อไปโหระพาป่ะอะไรอ่ะ
ดูกนะ
ทะอะไรอ่ะ
มะกรู
เอามะกรูด
มะกรู ด
มะกรูดนี่คือใบมะกรูดปะ
เอาเป็นลูกเหรอเป็นใบ
เอาขอเป็นใบแล้วกัน
โอเค
ได้เดี๋ยวหามาให้
โอเคไปเดี๋ยวเราไปทำเมนูที่เพื่อนๆเตรียมมาให้ดีกว่า
โอเค
พี่ก๊อตขออย่างหนึ่ง
ฮะ
ขออะไรอ่ะ
มา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
อี
ชนี
เขาหอมหัวกันด้วยทุกคน
เฮ้ยไม่ต้องมาจิ้นกูนะกูมีผัวแล้ว
ขนลุกอ่ะทุกคนขนลุกเลยอ่ะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเตรียมอาหารให้ทุกคนกินกันดีกว่า
ไป
และเมนูที่เราคิดได้ในวันนี้นั่นเลยก็คือเนื้อแกะผัดตะไคร้ มาทุกคนตอนนี้เราได้วัตถุดิบกันมาแล้วนะจะมีพริกกระเทียมตะไคร้ใบมะกรูดน้ำมันหอยซีอิ๊วน้ำปลาน้ำตาลและวัตถุดิบหลักของเรานั่นเลยก็คือเนื้อแกะตรงนี้เลยโอ้โหไปขนมาจากแมคโครมา2กิโลและตอนนี้เราขอเพิ่มวัตถุดิบอีกนิดหน่อยก็คือน้ำมันมะกอกพริกไทยดำแล้วก็มะนาวเพื่อลดกลิ่นสาบของเนื้อแกะนะถ้าเกิดเราไม่หมักก่อนสาบแน่นอนและตอนนี้เรามีผู้ช่วยมาเพิ่มอีกหนึ่งคนนั่นเลยก็คือ ผู้ช่วยจำเป็นอยู่ๆก็เดินมากูก็เรียกเข้ามาช่วยแล้วมาตี้เดี๋ยวจะให้ตี้ซอยตะไคร้ให้หน่อยซอยตะไคร้แล้วมาใส่ตรงนี้นะ
ไปเดี๋ยวแป๊ะตามให้เดี๋ยวแป๊ะตามให้
โอเคเดี๋ยวแป๊ะเป็นคนตำให้ตี้เป็นคนซอยตะไคร้แล้วก็เอาพริกแล้วก็กระเทียมใส่ลงไปตำเลย
ได้ skill การตำโอ๊กแป๊ะสุดยอดเลย
จัดไป ตามไปแป๊ะ เช
เฮ้ยตำธรรมดาโลกไม่จำ
ระหว่างที่เรารอให้คนอื่นเตรียมของนะเดี๋ยวเราจะมาหมักเนื้อแกะกัน ดึงดึงดึงแล้วจะดึงดึงดึง
เฮ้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 
มาตอนนี้เนื้อแกะของเราหมักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื้อแบบฉ่ำมาก
โอ้โห
อุ้ยหอมด้วยมาเดี๋ยวเรามาจุดแต๊ด <laughs> จุดแต๊ด
จุดแก๊สจุดแก๊ส
นี่ ใส่น้ำมันลงไป
ใส่น้ำมันลงนิดหน่อย
รอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องที่เราตำกันไว้นะตรงนี้มีอะไรนะบ้างนะเมื่อกี้ลืม
มีกระเทียมพริกตะไคร้ใบมะกรูด
โอเค
โอ้โห
หอม
เราจะเอาลงไปผัด
โอ้ยโคตรหอมเลยขอลดไฟนิดนึงนะ
ไฟอ่อนๆใช่ไหมฮะ
ใช่
เราจะมาผัดไฟอ่อนๆลงไปเลย
น้ำมันกระเด็น
เราลองผัดให้มันเป็นสีเหลืองๆออกทองๆใช่ไหม
ได้ มาใส่เนื้อแกะ
เชื่อ โอ้นี่นะฮะเนื้อแกะที่เราหมัก
ดูเนื้อดิ
เราจะผัดให้เนื้อสุกก่อน
ใช่
กลิ่นหอมมากเลยพี่ก๊อต
กินอะไรกินพี่
กลิ่นเนื้อแกะสิครับโอ้โห
เอาละ
อ้าว magalong มาแล
เฮ้ยมาแล้วเหร้อ
ว
หนูมาช่วยแล้ว
จะไปไหนมา
ไปกินข้าวมาไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอ่ะ
จริงไหม
ใช่เฮ้ยนี่คือเนื้อแกะเหรอ
ใช่
เหมือนหมูเลยเนาะ
สุกยากเหมือนกันนะ
มันเหมือนเนื้อหมูป่าไหม
ใช่
ถ้าทำไมเห็นในพี่ก๊อตต้อง
กระทะมันเตี้ย
ให้หนูยกเตาให้
ใช่ไหมล่ะ
ไม่
ยกดิ
<laughs> magalong จะเป็นโค้ชไรเดอร์ยกเตา
ไอ้ที่มันขับมอไซค์ใช่ไหมอ๋อ
ใช่
เอออยากแปลงร่างแบบเป็นไฟ
อ่ะ
จริง ได้พี่แป๊ะได้
ไฟไม่ลุกว่ะไฟไม่ลุกว่ะโอ้โหเซ็งเลย
ใส่เอฟเฟกต์ให้หนูแบบไฟลุกหน่อยสิ
โอเค3 2 1
จ้า
เขาเป็นอะไรครับผู้ชม
ไม่รู้มัน
สุดยอดมากอะ กลิ่นหอมมากเลยแล้วหน้าตามันก็คือเป็นแบบนี้เหรอครับ
ใช่ แล้วใส่ใบมะกรูดเพิ่มสีเขียวลงไป
ใส่เลยไหม
อ๋อ
ยัง ไม่ได้ปรุงเลยขออนุญาตปรุงก่อนนะครับท่านผู้ชม
อย่าง
ภาระสมชื่อ
อันนี้เอาอร่อยหรือไม่อร่อยนะ
ต้องถามว่ารักเปล่ารักเปล่าเราอ่ะ
รักหรือเปล่า
ก็ต้องทำอร่อยอยู่แล้วป้า
แต่ถ้าเป็นแป๊ะจะใส่ไปหมดเลยนะน้ำปลาแบบครึ่งขวดไปเลย กินทีเป็นโรคไตไปเลย
จองโรงพยาบาลไว้รอเลย ขอน้ำปลานิดนึง นิดนึง
นิดนึง
อ่ะสักทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้แบบกลิ่นหอมมากทุกคน
โอ
แล้วเนื้อก็ใกล้สุกแล้วแกมาดูดิ
้ ดูดิโอ้โห
แล้วเนื้อมันเนาะมันคลุกไปกับพวกพริกพวกอะไรที่เราตำไว้อะ
แต่เหมือนที่พี่แป๊ะบอกเลยว่ามัน
มันเหมือนหมูป่าไปผัด
หมูป่า
ใช่แต่ว่าไม่เหนียวเหมือนหมูป่า
แต่มันนิ่มมันอร่อย
ใช่ใช่ใช่อ่ะ magalong ยกหน้าที่ใบมะกรูด
นิ่มมาก ยกหน้าที่
มุกอะไร
โอ้
<laughs> ใบมะกรูดใส่เลย
เออ
ชาเยอะ
ลงพื้น20ลงหม้ออยู่ลงกระทะอยู่2ใบ
มาเดี๋ยวเราใส่พริกลงไป
โอ้โหตอนนี้ก็มีแบบสีสันมาแล้วนะครับ
ใช่โอ้ถ้ามีพริกไทยอ่อนนี่เป็นแบบผัดเผ็ดอันนั้นเลยเนาะเหมือนผัดเผ็ดหมูป่า
เออ ใช่ครับ
มาตอนนี้เราผัดแกะผัดตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานให้ทุกคนได้ลองชิมกัน
โอ้โห
นี่ โอ้โห ผัดป่าชัดๆอันนี้สมุนไพรล้วนๆเลยอ่ะ
เออแล้วก็มีแต่สมุนไพรของไทยทั้งนั้นเลย
ใช่นี่เราจะพยายามเลี่ยงนะเลี่ยงน้ำมันเพราะว่านี่ไม่เคยผัดเนื้อแกะมาก่อนเลยเว้ยเคยทำแต่เป็นแบบที่เป็นสเต็กขาแกะเนื้อปะ
<laughs> อ๋อเออมัน
นี่ก็เลยแบบเฮ้ยใส่น้ำมันเหมือนหมูปกติมั้งพอใส่ไปโอ้โหน้ำมันท่วมดูดิ
น้ำมันยังเหลืออยู่เลย
เดี๋ยว ใช่
นะฮะเรามาดูหน้าตานะฮะ
มา เสร็จไปแล้วนะครับเนื้อแกะผัดตะไคร้
เป็นไงหนูทำ
เขาอยากเล่นกับเรา
ด่ามันด่ามันค่ะด่ามันเลย <laughs> มาชิมไปเอาช้อนมาชิมเดี๋ยวไปเรียกทุกคนมาชิมกัน
มาอีกแล้ว
โฟน อุ้ยมืดจังขอช้อนหลายๆคันเลย ไปชิมให้พี่หน่อยโอเคไหมอ่ะพี่ไม่เคยผัดเนื้อแกะมาก่อนเลยอ่ะแบบน้ำมันเยอะมาก
จริงปะ
พยายามแบบเขี่ยน้ำมันออกไปเดี๋ยวไปเรียกทุกคนก่อน เล้งไปชิมเนื้อแกะผัดตะไคร้ให้หน่อยสิ
ได้เพิ่งฉี่เสร็จเลยตะกี้เนี่ย
ไปเร็ว จิ๋วอุ้ยมันจะเข้าตามไปสักหน่อย
มันคือเนื้ออะไรนะ
แกะ
เนื้อแกะ
ผัดตะไคร้
ซื้อแต่ตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้จำไม่ได้ว่ะ
เอา
<laughs> เดี๋ยวรอน้องเอาช้อนมาให้ แต่ไม่มีข้าวทุกคนเราไม่มีข้าวสวยให้นะหุงไม่ทันเฮ้ยแป๊กยังไม่ได้ชิมเลยเข้าไปชิมดิ
มันกินได้จริงเหรอพี่ก๊อต
เอา อีนี่ บอกเลยเนื้อแกะผัดครั้งแรกแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดกแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก
โอ้แรงมาก
นี่คนแรก
เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ
มีกลิ่นสาบไหม
อืม
ไม่มีเนาะ
อืม อืม
อ่ะเล้ง
คือ
เหมือนหมูเลยอ่ะแบบ
โทรเรียก ambulance ไม่รอเลย
จริงไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
โทรเรียก ambulance ไม่
เอาเลย
1669
รอเลย
1669เหรอ
อ่ะ
รักเล้งใช่ไหม
รักพี่
เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน
รักพี่ ไม่เป็นไรผมรักพี่
ไม่
อุ้ยจะกินจริงเหรอโอเคน่าจะอร่อยเนาะ
อ่ะลองดู อ่ะลองดู
อร่อย
ฉันหมักไม่ให้มีกลิ่นแล้วเว้ย
ให้ครับ7แล้วกัน
เพราะว่า
ที่ให้7เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเครื่องแกงอ่ะผมให้เต็ม10เลยซ้ำอันนี้คือแยกต่างหากนะเต็ม10แต่ในเรื่องของเนื้อเนี่ยอาจจะยังเหนียวนิดนึงเพราะมันเป็นเนื้อแกะใช่ไหมพี่ก๊อต
อ๋อเอาก็เป็นเนื้อเกี่ยวไงก็ปกติของเนื้อแกะปะ
เพราะว่าอยากกินแบบเป็นแบบแนว feel ละลายในปากอ่ะมันทำได้หรือเปล่า
โอ้ชอบนิ่มๆมาซาน
อืม
อาโฟนให้กี่คะแนน
ให้9
เฮ้ยจริงเหรอ
เพราะว่าจริงๆแล้วส่วนตัวไม่ชอบกินเนื้อมันมีกลิ่นเนื้อไงหนูเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อันนี้มีเนื้อกินเนื้อปะ
มีหน่อยหน่อยมีนิดนึงแต่ว่ามันกินแล้วมันเหมือนเนื้อหมู
มี โห ไม่เพราะพี่หมักแป๊บเดียวไง
อืมมันเหมือนเนื้อหมูมันอร่อย
ทำเวลา ใช่ไหม
อ๋อนี่พี่หมักแป๊บเดียวเหรอเอาใหม่ให้คะแนนใหม่แล้วกันให้10เลยถ้าหมักแป๊บเดียวใช่ให้10 เลย
จริงเหรอ โอ้ เป็นไงล่ะ
เพราะว่า เครื่องแกงถึงมากอร่อยมากจริงๆ
จริง
ให้อีคนยืนเงียบข้างหลังชิมก่อนไหม
อ๋อเดี๋ยวขออีกคำนึงนะ
มันกินได้จริงเหรอวะ
ได้ไม่ตาย
กินได้
ลองดู
หรอกพี่แป๊ะ
ตะกี้น้องกินแล้วอร่อยให้เต็ม10เลย
ไม่ใช่อะไร
ไปส่งที่โรงพยาบาลด้วยนะ
ไปส่งที่โรงพยาบาลด้วยนะ
เต็มตัวเลย
ไม่คนอื่นไม่คนอื่น
เต็มตัวเลย
เป็นไง
เป็นไง
อืม ชอบหลาย แซ่บหลาย
เป็นไงจริงเหรอ
จริงๆมันดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นแกะ
มีคนแอบกินมีคนแอบกิน
เห็นแล้วเป็นไง
ดูครับท่านผู้ชม
แอบกินตั้งนานเป็นไงบ้าง
เขาก็ทำเป็นข้าวเขาทำเสร็จมากิน
อร่อยอ่ะ
ชิมยัง
ต่อ
อร่อย
จริงไหมนี่
จริง
อันนี้หิวหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวไปไหนไปไหน
เออไปไหน
ไปไหน
เอาไปให้พี่โอ๋พี่เมย์ชิม
อ๋อ โอเคไม่เดี๋ยวเราแบ่งส่วนเนี้ย ไม่ต้องถึงครึ่งก็ได้ให้ปู่กับพี่เมย์ชิมแล้วก็เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเราที่เหลือไว้ให้คนในสตูกินด้วยไง
สองชิ้นพอสองชิ้นพอ
เออพี่แป๊ะ
สองชิ้นพอ
พี่เมย์
อะไร
พี่เมย์เคยกินเนื้อแกะปะ
ไม่เคย
อยากลองนะ
ยา
นี่นี่ไปกินให้นายเร็วๆอยู่ข้างนอก
ได้ไหม
ฮะ
กินจะหมดแล้ว
เฮ้ยแบ่งพี่เมย์ชิมด้วย
มันเป็นเหมือนเนื้อ
เดี๋ยว อ่ะพี่เมย์ลองชิมก่อน
กินได้จริงใช่ไหมเนี่ย
เอาเขากินจนไปครึ่งถ้วยเลยพี่เมย์ มีกลิ่นนะ
กลิ่นหอม
ใช่ไหม
เฮ้ยมันนุ่มมากเลยอ่ะ
จริงปะไม่เหนียวใช่ไหม มีกลิ่นสาบไหม
ไม่มี
นี่หมักนี่ขนาดหมักแป๊บเดียวเนี่ย
อร่อยอ่ะ
ชอบเลย
ไม่นั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้
เนี่ย
เด้อ
เอามาเอามา
เอาทุกคนกินพร้อมกัน
เอามามามา
เยืบ โอ้โหโคตรฟินไอ้แป๊ะแป๊ะไม่ทำอ่ะแป๊ะอ่ะแป๊ะไม่ทำมือแป๊ะ
พอแล้วอัน
ไม่ได้
เหมือนมันแกล้งแป๊ะดูดิ
อร่อยเต็มปากเต็มคำทีเดียวอิ่ม
โอ้โห
โอเคแล้วแหละ
อร่อยนะอร่อยอร่อย
เรียก ambulance ให้ด้วยนะ
อ้าปากกว้างๆนะอ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวมันทำอย่างนี้มันยังไม่ได้เคี้ยวเลย เดี๋ยวนะพี่เมย์ไอ้แป๊ะเนี่ยมันมาอยู่ในช่องก๊อตมันคือใครวะ
น้องพี่โอครับ
อ๋อน้องอูเหรอ
ใครมีปัญหากับผม
ก็ว่างง
ผมหรือเปล่า
แต่ได้ข่าวว่าลูกพี่ชื่อปืนนี่
เอ้ย อันนั้นน่ะลูกพี่น้อง
เย้ โอ้ตอนแรกก็งงๆแบบอยู่ๆมาเข้ามาอยู่หลังก็เฉยเลยอะ
แต่พูดไม่ค่อยเก่งอะ
แต่รักหมดใจไหม
ไม่ค่อยเก่ง
รักหมดใจมาทุกคนถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะคลิปหน้าอยากให้ KOT GREEN ทำเมนูอะไร และบอกเพื่อนๆได้เลยว่าให้มันสุ่มอะไรแปลกๆมาเดี๋ยว KOT GREEN จะทำให้กินสำหรับวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวขอฝากช่อง maypink magalong นะช่องoaujun hi-end บอสเยลโล่แล้วก็ mr.pued นะและเร็วๆนี้มิสเตอร์แป๊ะกำลังจะเข้ามา
แป๊ะ
เย้สำหรับวันนี้ขอตัวฮะ
แล้วเขาสวยอ่ะ
เขาสวย ไปซื้อ
ตลาดครับ ตลาดเลย
สำหรับวันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนบ๊ายบายจ้า ถ้าเกิดทุกคนถามหาบอสบอสอยู่นี่ครับทุกคน
บอสไปไหน
คุณบอส
เนื้อแกะผัดตะไคร้ ไอ้เอ้าไม่เคยอ่ะอย่าดูถูกเนื้อแกะเอาลอง
เอา
ไอ้แป๊ะจับมันไว้ จับมันไว้
แกะกระเขา
ไม่บอสมา เดี๋ยว
อร่อย
ทำหน้าอย่างไง
เหมือนเนื้อวัว
ก็คล้ายๆกัน